จานนี้จะเป็นผัดยากิโซบะง่ายๆนะคะ <coughs> อาจจะเสียงไม่ดีนะ ช่วงนี้ไอเยอะมากเลย เลยไม่ค่อยทำวิดีโอ เริ่มต้นตัวเส้นยากิโซบะที่เราซื้อมานะคะ ให้ลวกน้ำร้อนก่อนแล้วสะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะ จานนี้จะไม่ใส่น้ำมันเลย เพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องของความมันวาว จะขาดตรงนี้ไปนะ แต่ก็เพื่อสุขภาพ <coughs> ตั้งกระทะเทฟลอนนะคะ คั่วกระเทียมให้หอมๆ ใส่หมูสันใน หมูที่ใช้เป็นหมูสันในนะคะ จะได้นุ่มเนาะ ผัดผัดผัดจนกับกระเทียมจนสุก แล้วก็เติมน้ำนิดนึง สิ่งที่ต้องใช้มีซอสเทอริยากินะ เราจะทำซอส Yakisoba เอง โดยแปลงจากซอสเทอริยากิ ใช้ซอสเทอริยากินะคะ 4 ช้อน โชยุ 2 มิริน 2 น้ำส้มสายชู 2 เพื่อตัดรสเพิ่มความเปรี้ยว รสชาติจะต้องออกเค็มหวานนำนะคะ พอผัดผัดผัดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใส่ตัวผักกวางตุ้ง กะหล่ำปีนะคะ แครอทนะ ผัดพอผักสลดปุ๊บ เราก็จะใส่เส้น ผัดให้เส้นดูดน้ำซอสเข้าไปทั้งหมด เพื่อความให้เส้นมีรสชาตินะคะ โรยพริกไทยก็เสร็จแล้ว เติมไข่ดาวเพื่อสีสันในชีวิตนะ ผักสามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบใจนะคะ นี่นะ ตัวเส้นที่อมน้ำซอสแล้วเนี่ย ตัวเส้นจะมีรสชาติจะไม่จืดอย่างเดียว จะมีความเค็ม ความหวานอยู่ในตัวเลย ลองดูนะคะ จานนี้ง่ายๆ ซอสเทอริยากิสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้มีขายแล้วหรือซุปเปอร์มาร์เก็ต